สวัสดีค่ะ เจอกับหนุ่ยอีกแล้วค่ะกับช่อง Siri Phan วันนี้นะคะจะมาตอบคำถามพี่น้องชาว F1 ที่ถามกันเข้ามานะคะว่าเนี่ยหากตัวเองถือวีซ่า F1 อยู่แล้วต้องการ apply วีซ่า EB3 ในขณะที่ EB3 กำลัง processing อยู่เนี่ยตนสามารถจะกลับไปเยี่ยมเมืองไทยได้ไหมนะคะ แล้วก็กลับเข้ามาอีกด้วยวีซ่า F1 อันเดิมเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรไหมนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นะคะ หนุ่ยเชื่อว่ามีพี่น้อง F1 หลายคนนะคะที่ถือวีซ่า F1 บางคนเนี่ยอยู่ที่อเมริกามาแล้ว 4-5 ปี แต่ยังไม่กล้าที่จะกลับบ้านนะคะ เพราะว่ากลัวว่าหากกลับไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถที่จะกลับเข้าอเมริกามาได้อีกด้วยวีซ่า F1 อันเดิมนะคะ กลัวว่าจะต้องไปขอวีซ่าใหม่ แล้วกลัวว่าถ้าเกิดว่าวีซ่าไม่ผ่าน จะไม่สามารถเข้ามาอเมริกาได้อีกนะคะ ก็หลายคนก็เลยไม่กล้าที่จะกลับบ้าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะ พี่น้องชาว F1 หลายคนที่ให้ข้อมูลกันเข้ามานะคะ เกี่ยวกับวีซ่า F1 จากที่หนุ่ยได้ศึกษาแล้วก็พอทราบเกี่ยวกับวีซ่า F1 นะคะ ก็คือคนที่เข้ามาด้วยวีซ่า F1 เนี่ยจะมีเป็นก็จะได้เป็นวีซ่านะคะ แต่พอเข้ามาในอเมริกาได้พักหนึ่งแล้ววีซ่ามันก็จะหมดอายุใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าหากว่าคุณอยากอยู่ต่ออยากเรียนต่อให้มันจบอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะอยู่ได้ด้วย I20 ใช่ไหมคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ และหากคุณมี I20 และทางโรงเรียนสามารถออก I20 ให้คุณได้ คุณก็สามารถอยู่ได้ด้วย I20 ใช่ไหมคะ หลังจากที่วีซ่ามันหมดอายุแล้วใช่ไหมคะ as long คุณไปเรียนไปรายงานตัวตามปกติด้วย I20 คุณก็จะไม่มีปัญหาในการที่จะ overstay ประมาณนี้ใช่ไหมคะ ก็ แต่ว่าบางคนก็โอ้อยู่ 4-5 ปีแล้วขี้เกียจเรียนแล้วเรียนไม่รู้จะเรียนอะไรแล้วใช่ไหมคะ จะกลับบ้านก็กลับไม่ได้ ถ้าจะ หยุดเรียนก็หยุดไม่ได้ ไม่อยากจะ overstay นะคะ ก็เลยพอมารู้จากวีซ่า EB3 รู้ว่า F1 เนี่ยสามารถ apply Green Card through EB3 ได้นะคะ ก็เลย อยากจะทราบว่าแล้วถ้าสมมุติว่า apply ไปแล้วเนี่ย ถ้าจะกลับบ้านเนี่ยจะกลับได้ไหมนะคะ หนุ่ยได้ส่งคำถามนี้ไปกับทางที่ทำงานนะคะ ทาง ที่ทำงานเนี่ยเขาก็ได้ส่งอีเมลตอบกลับคืนมานะคะ เขาบอกว่า F1 สามารถกลับบ้านได้นะคะ F1 เนี่ยถ้าหากว่าจะกลับบ้านคุณสามารถกลับได้ในขณะที่คุณยื่น Labor Certificate นั่นก็คือขั้นตอนแรกของวีซ่า EB3 นะคะ เขาบอกว่าหากคุณจะกลับให้รีบกลับภายในระยะเวลาดำเนินการขอใบ Labor นะคะ ซึ่งในขณะที่มัน processing อยู่เนี่ยคุณสามารถกลับได้ อันนี้คือทางที่ทำงานแนะนำมานะคะ สมมุติว่าใบ Labor Certificate ของคุณมัน approve แล้วใช่ไหมคะ แล้วคุณก็อาจจะไปต่อในขั้นตอนที่ 2 นะคะ นั่นก็คือขั้นตอน I-140 ทันทีที่คุณ submit I-140 แล้วนะคะ ถึงตอนนั้นคุณถึงไม่สามารถที่จะเดินทางได้นะคะ ไม่อนุญาตให้เดินทางเลยนะคะ ก็อันนี้คือทางที่ทำงานแนะนำมานะคะ แล้วก็คุณก็สามารถที่จะกลับบ้านหรือว่าเดินทางได้อีกทีนั่นก็คือตอนที่คุณ submit I-485 แล้วก็ทราบว่าคุณ approve I-485 แล้วนะคะ ถ้า I-485 ของคุณ approve นั่นก็หมายถึงว่า status ของคุณมันเปลี่ยนแล้ว คุณไม่ได้เป็น F1 แล้ว คุณเป็น วีซ่าถาวรไปแล้วนั่นก็คือได้ green card หรือว่าได้ใบ permit แล้วนะคะ พอคุณได้ใบ permit หรือว่าได้ green card แล้วเนี่ยถึงตอนนั้นคุณถึงจะสามารถกลับบ้านได้นะคะ นั่นเพราะว่า status หรือว่าสถานะของคุณตอนนั้นมันเปลี่ยนแล้วนะคะ ก็อันนี้คือที่ทำงานแนะนำมานะคะ แต่ว่าในมุมมองของหนุ่ยหนุ่ยก็ยังมองว่าเอมันตังหงิดตังหงิดอยู่ใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าทางที่ทำงานบอกว่าเนี่ยคุณสามารถที่จะเดินทางได้ในขณะที่คุณ ยื่นในขั้นตอนแรกของวีซ่า EB3 นั่นก็คือขั้นตอนของการ Labor Certificate มันกำลัง processing อยู่ เขาบอกว่าขั้นตอนนี้คุณสามารถกลับบ้านได้ แต่ว่าหนุ่ยก็ยังมองว่าขั้นตอนนี้มันเป็นขั้นตอนที่ยื่นขอต่อทาง Department of Labor แล้วทีนี้ ทาง Department of Labor เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยน status ให้คุณได้ ฉะนั้นแล้ว status ของคุณเนี่ยตอนนี้มันก็ยังถือว่าเป็น F1 อยู่ แต่ถ้าคุณกลับไทยนะคะ ในขณะที่ Labor Certificate มัน processing ก็แปลว่าคุณกลับไทยในสถานะที่คุณเป็น F1 ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้พอคุณจะกลับเข้ามาอีกเนี่ย rule กฎของ F1 ใช่ไหมคะ ก็คือคุณจะต้องขอวีซ่าใหม่ เพราะว่าวีซ่าอันเดิมของคุณมันหมดอายุไปแล้วนี่ ถ้าคุณจะกลับเข้ามาใหม่คุณก็ต้องขอวีซ่าอันใหม่ แล้วถ้าหากว่าคุณขอวีซ่าอันใหม่แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ approve ล่ะ ก็แปลว่าคุณก็เข้าอเมริกาไม่ได้สิ EB3 มันก็ไม่สามารถจะช่วยอะไรคุณได้ ไม่ว่าถึงแม้ว่าคุณจะยื่นในขั้นตอน labor certificate แล้วก็ตาม เพราะแต่ว่าสถานะของคุณมันยังไม่เปลี่ยนนี่ มันแค่กำลังดำเนินการเฉยๆ ใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นถ้าถามหนุ่ยหนุ่ยแนะนำว่ายังไม่ให้กลับ <laughs> ไม่ว่าจะอยู่ในขั้นตอนไหนของวีซ่า EB3 ก็ตาม จนกว่าคุณจะ submit I-485 แล้วก็ I-485 ของคุณมัน approve แล้ว นั่นก็คือคุณได้ Green Card แล้ว คุณสัมภาษณ์ผ่านแล้ว สถานะคุณเปลี่ยนแล้ว ทาง USCIS รับรู้การเปลี่ยนสถานะของคุณแล้ว ถึงตอนนั้นมันจะเป็นการ play safe ที่ดีที่สุด หากคุณคิดจะกลับบ้านนะคะ หนูอยากให้ F1 อดทน อดทน ไหนๆเราก็ทนมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ อดทนอีกนิดเดียว เพราะว่าจาก F1 ไปเปลี่ยนสถานะตอนที่ยื่นวีซ่า EB3 เนี่ยจนกว่าจะรู้ว่ามัน approve ทุกอย่างได้ Green Card เนี่ยใช้เวลาประมาณปีครึ่งเองบางคนยื่น Premium Process ก็ใช้เวลาแค่ 1 ปี นะคะ อดทนเอาอีกนิดเดียว ถ้าถามหนุ่ยนะ แต่ถ้าคุณจะเชื่อในที่ทำงานเขาแนะนำมาก็แล้วแต่คุณแต่หนุ่ยมองว่าเรา play safe ของเราดีกว่าอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ ให้อดทนกันไปก่อนเนาะ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่ถือ F1 นะคะ ทีนี้สำหรับคนที่ถือ J1 E2 H1B H2B คนเหล่านี้คือ มีวีซ่า ที่ มีเขาเรียกว่า EAD card แล้วใช่ไหมคะ หากคุณมี EAD card แล้วนะคะ หลายคนที่ถือ EAD card ก็สามารถเดินทางกลับไปที่เมืองไทยได้ใช่ไหมคะ visit Thailand ได้ แล้วก็สามารถกลับเข้ามาทำงานได้เหมือนเดิมนะคะ ดังนั้น ก็ให้เช็ค เกี่ยวกับวีซ่าของตัวเองนะคะ ว่าสามารถกลับบ้านได้ไหมในสถานะที่ตัวเองกำลังถืออยู่นะคะ ถ้าสามารถกลับบ้านได้คนที่ถือ E2 H1B H2B อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ที่ apply for EB3 สามารถกลับได้ในขั้นตอนแรกของวีซ่า EB3 นั่นก็คือขั้นตอนที่เรา apply for labor certificate นะคะ แต่ทันทีที่คุณ submit I-140 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวีซ่า F1 วีซ่า E2 วีซ่า H1B H2B ก็ตามนะคะ ใครที่เป็น domestic แล้ว apply ในสหรัฐอเมริกานะคะ ทันทีที่คุณ submit I-140 ไม่แนะนำให้กลับนะคะ ไม่แนะนำให้กลับ ไม่อนุญาตให้กลับนะคะ ก็ถ้าจะกลับก็ให้กลับในขั้นตอนของการยื่นขอใบ labor certificate นะคะ แล้วก็ถ้าถึงขั้นตอน submit I-485 แล้วก็สถานะของคุณเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือคุณได้ Green Card แล้ว คุณได้ work permit แล้วนั่นเอง ถึงตอนนั้นคุณถึงจะกลับบ้านได้นะคะ จะเป็นการปลอดภัยที่สุดนะคะ ที่การันตีว่าเรากลับแล้วจะสามารถกลับมาได้นะคะ เพราะว่าเรามี green card แล้วเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะที่จะสามารถแนะนำได้ในคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ปรึกษา Immigration Lawyer คือดีที่สุดนะคะคำแนะนำจากหน่วยก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะหรือว่าสำหรับใครที่ถือวีซ่า F1 แล้วมีประสบการณ์เดินทางกลับเมืองไทยไปเยี่ยมเมืองไทย แล้วก็สามารถกลับคืนเข้าอเมริกามาได้อีกด้วยวีซ่าอันเดิมโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ก็รบกวนนะคะ รบกวนอย่างมากเลย ให้เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานเป็นธรรมทานให้แก่พี่น้องชาว F1 ทุกๆ คน ก็จะเป็นบุญต่อๆไปนะคะ เรามาแชร์ไอเดียกันนะคะ มาช่วยกันนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าปรึกษา Immigration Lawyer เนี่ย ก็คงจะหมดไปหลายตังค์เหมือนกันสำหรับพี่น้องที่ไม่มีค่าใช้จ่ายมากพอในขนาดนั้นนะคะ ก็ถ้าหากว่าได้มาดูคลิปก็จะเป็นประโยชน์นะคะ ก็จบคลิปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะสำหรับใครที่มีคำถามใดๆ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ หรือว่าใครต้องการที่จะมาตอบมาเสริมเพิ่มในสิ่งที่หนุ่ยได้คุยไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ใจความรูปแบบสมบูรณ์นะคะ อยากจะเข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันก็เข้ามาให้ความรู้เพิ่มเติมกันได้นะคะร่วมด้วยช่วยกันเนาะเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของหนุ่ยด้วยนะ เพื่อที่คนไทยเราจะได้รู้จักกับวีซ่า EB3 ได้เยอะมากๆขึ้นนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ